สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Itsaree นะครับ เรื่องการตรวจเช็คซ่อมบอร์ดแอร์พื้นฐานนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สามนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึง Line Printer นะครับ ซึ่งตัว Line Printer นั้นเป็นวงจรกรองความถี่กรองสัญญาณรบกวนต่างๆนะครับ กรองสัญญาณ noise นะครับ ให้กระแสไฟฟ้าเรียบและบริสุทธิ์นะครับ ก่อนที่จะส่งกระแสไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้านะครับ ไปยังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับในบอร์ด ซึ่งหากไม่มีการกรองสัญญาณต่างๆแล้วนะครับ ก็อาจทำให้อุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ภายในวงจรนะครับ ได้รับความเสียหายได้หรือทำงานผิดปกติได้นะครับ โดยเฉพาะวงจรที่เกี่ยวกับระบบอัตโนมัตินะครับ เกี่ยวกับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งแอร์สมัยใหม่นี่ก็ใช้ระบบอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ซึ่งระบบพวกนี้นะครับ มันจะมีความอ่อนไหวต่อสัญญาณ noise ต่อสัญญาณรบกวนนะครับ จนอาจทำให้อุปกรณ์ดังกล่าวนั้นเกิดการทำงานที่ผิดพลาดหรือได้รับความเสียหายได้นะครับ จึงมีความจำเป็นนะครับที่ต้องมีการกรองสัญญาณพวกนี้ให้ออกไปก่อนนะครับ และทำให้กระแสไฟฟ้านั้นเรียบแล้วก็บริสุทธิ์จริงๆนะครับ โดยวงจร Line Printer นั้นจะประกอบไปด้วย R L แล้วก็ C นะครับ R ก็คือตัว resistor นะครับ ซึ่งตัว resistor ก็คือตัวต้านทานนะครับ เราก็ได้พูดไปแล้วนะครับในในคลิปที่แล้วนะครับ ด้วยคุณสมบัติของมันนั้นเป็นตัวต้านทานนะครับ ต้านทานกระแสไฟฟ้า และแรงดันไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการกรองกระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้าได้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น L นะครับ หรือตัวเหนี่ยวนำนะครับ หรือ Inductor นะครับ บางครั้งก็ถูกเรียกว่า Coil หรือ Reactor นะครับ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนในวงจรไฟฟ้า แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้านะครับ ที่ไหลผ่านตัวมันนะครับ โดยหลักการทำงานของตัวเหนี่ยวนำนั้น เมื่อได้รับแรงดันและกระแสไฟฟ้านะก็จะเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นนะครับ รอบๆตัวเหนี่ยวนำเองนะครับ โดยสนามแม่เหล็กนั้นจะมีการยุบตัวและพองตัวนะครับทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าชักนำขึ้นนะครับ โดยแรงดันไฟฟ้าชักนำนี้นะครับ จะเป็นตัวเสริม และหักล้างแรงดันที่ป้อนเข้ามานะครับ โดยนำไปใช้ประโยชน์ในการกรองความถี่นะครับกำเนิดความถี่และก็การกำจัดสัญญาณรบกวนต่างๆนะครับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้านั้นเรียบและก็บริสุทธิ์ขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว C ตัว C หรือตัวเก็บประจุนะครับ หรือ capacitor นะครับ บ้างก็เรียกว่าคอนเดนเซอร์นะครับ บ้างก็เรียกว่า C บ้างก็เรียกว่า cap นะครับ ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ถูกออกแบบมาใช้ทำหน้าที่เก็บพลังงานในรูปแบบของสนามไฟฟ้านะครับ โดยส่วนใหญ่สามารถพบได้บนแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แทบทุกวงจรนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ของตัวเก็บประจุนั้นจะแบ่งไปตามชนิดของตัวเก็บประจุ ซึ่งโครงสร้างของตัวเก็บประจุนั้น ตัวเก็บประจุมีคุณสมบัติทางประจุไฟฟ้านะครับ เกิดขึ้นได้จากการนำแผ่นโลหะหรือแผ่นสารตัวนำสองแผ่นนะครับ วางอยู่ใกล้ๆกัน แต่ไม่แตะถึงกันนะครับ โดยมีแผ่นไดอิเล็กทริกซึ่งมีลักษณะเป็นฉนวนกั้นอยู่ระหว่างแผ่นโลหะทั้งสองนะครับ ค่าความจุที่จะเกิดขึ้นนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแผ่นตัวนำนะครับ และระยะห่างของแผ่นโลหะทั้งสองนะครับ โดยค่าความจุของตัวเก็บประจุนั้นมีหน่วยเรียกเป็นฟารัดนะครับ คือเรียกเป็นไมโครฟารัด นาโนฟารัด และฟิโกฟารัดนะครับ โดย หนึ่งพัน ฟิโกฟารัด เท่ากับ หนึ่ง นาโนฟารัด หนึ่งพัน นาโนฟารัด เท่ากับ หนึ่ง ไมโครฟารัด แล้วก็ หนึ่งล้านไมโครฟารัด เท่ากับ หนึ่ง ฟารัด โดยประโยชน์ของ capacitor นั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ถ้าไปใช้ประโยชน์ในส่วนของไฟ ดี ซี ก็ใช้ในการกรองไฟ ดี ซี เนี่ยให้เรียบนะครับ หรือเป็นการถ่ายทอดสัญญาณและเชื่อมโยงระหว่างวงจรนะครับ หรือการกรองความถี่นะครับ หรือการกั้นการไหลของกระแสไฟฟ้า ดี ซี หรือ blocking นะครับ ถ้าไปใช้ประโยชน์ในไฟ เอ ซี ก็เช่นว่าใช้ในการกรองความถี่ของไฟ เอ ซี กรองสัญญาณ noise ต่างๆในไฟ เอ ซี ที่อยู่ในวงจรกรองต่างๆนะครับ เรามาดูชนิดของตัวเก็บประจุนะครับ ตัวเก็บประจุนั้นก็แบ่งได้ทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกันนะครับ ก็คือตัวเก็บประจุแบบ ค่าคงที่นะครับ ต่อมาก็เป็นตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้นะครับ ตัวที่สามก็คือตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้นะครับ เรามาดูตัวเก็บประจุแบบคงที่นะครับ ก็คือตัวเก็บประจุที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ โดยปกติจะมีรูปร่างลักษณะเป็นวงกลม หรือเป็นทรงกระบอกนะครับ ซึ่งมัก แสดงค่าที่ตัวเก็บประจุเช่น ห้า ไมโครฟารัด สิบ ไมโครฟารัดนะครับ ในการเรียกชื่อตัวเก็บประจุแบบคงที่นี้ก็จะเรียกตามไดอิเล็กทริกที่ใช้นะครับ เช่นชนิดอิเล็กโทรไลต์นะครับ ก็เป็นที่นิยมกันมากเพราะ ให้ค่าความจุที่สูงนะครับ โดยโครงสร้างภายในคล้ายกับแบตเตอรี่นะครับ นิยมใช้กับงานความถี่ต่ำนะครับ หรือใช้สำหรับไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ยกตัวอย่าง ตัวเก็บประจุที่เป็นตัวถังใหญ่ๆนะครับ ในบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์ที่คอย คอยร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการกรองนะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงให้เรียบนะครับ ก่อนที่จะส่ง เข้าไปยังระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ทีนี้ต่อมาก็จะเป็นแทนทาลัมอิเล็กโทรไลต์นะครับ ซึ่งจะใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการความผิดพลาดน้อยนะครับ โดยใช้กับไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ มักจะใช้ตัวประจุชนิดนี้นะครับ แทนชนิดอิเล็กโทรไลต์แบบธรรมดานะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นชนิด ไบโพล่านะครับ คือนิยมใช้กันมากในวงจรภาคจ่ายไฟกระแสตรงนะครับ เช่นเครื่องขยายเสียง เป็นตัวประจุจำพวกเดียวกับชนิดอิเล็กโทรไลต์แต่ไม่มีขั้วนะครับ โดย โดยมันจะไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ บางครั้งเรียกว่า ไบแคปนะครับ ทีนี้ต่อมาก็จะเป็นชนิดเซรามิกนะครับ เป็นตัวเก็บประจุที่มีค่าไม่เกินหนึ่งไมโครฟารัดนะครับ นิยมใช้กันทั่วไปเพราะมีราคาถูกนะครับ เหมาะ สำหรับวงจรประเภทแคมปิ้งนะครับ ประเภท กรองความถี่ต่างๆของวิทยุนะครับ กรองสัญญาณรบกวนต่างๆ พูดง่ายๆก็คือเหมาะสมกับ วงจรที่ในการกรองความถี่ของ วิทยุนะครับ ต่อมาเป็นชนิดไมล่านะครับ เป็นตัวเก็บประจุที่มีค่ามากกว่าหนึ่งไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะใช้ ชนิดไมล่าแทนชนิดเซรามิกนะครับ ก็เนื่องจากมีเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดการรั่วไหลของกระแสน้อยกว่าชนิดเซรามิกนะครับ ก็เหมาะสำหรับวงจรกรองความถี่สูงๆนะครับ วงจรภาค ไอ เอฟ ของวิทยุหรือโทรทัศน์ หรือตัวเก็บประจุชนิดไมล่าจะมีตัวถังที่ที่ใหญ่กว่าเซรามิกนะครับ แล้วก็จะทนแรงดัน ชนิดต่อมาก็คือชนิด feed through ลักษณะโครงสร้างเป็นตัวถังกลมนะครับ มีขาใช้งาน หนึ่ง หรือ สอง ขานะครับ ใช้ในการกรองความถี่รบกวนที่เกิดจากเครื่องยนต์นะครับ มักใช้ในระบบวิทยุรถยนต์นะครับ ชนิดต่อมาเป็นชนิดโพลีสไตรีนนะครับ เป็นตัวเก็บประจุที่มีค่าน้อยระดับนาโนฟารัดนะครับ มีข้อดีก็คือให้ค่าการสูญเสียและกระแสรั่วไหลน้อยมากนะครับ ก็นิยมใช้ในการกรองความถี่วิทยุนะครับ แล้วก็วงจรจูนที่ต้องการความละเอียดสูงๆนะครับชนิดต่อมาเป็นชนิด silver mica นะครับ ก็มีค่าประจุตั้งแต่ สิบ พิโกฟารัดถึง สิบ นาโนฟารัดนะครับ เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดนั้นน้อยมากนะครับ เรานิยมใช้ในวงจรความถี่สูงๆนะครับ ต่อไปเป็นตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้นะครับ ซึ่งตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้นั้น โครงสร้างภายในนั้นจะประกอบด้วยแผ่นโลหะสองแผ่นนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ วางใกล้กันนะครับ แผ่นหนึ่งนะครับจะอยู่กับที่นะครับ และอีกแผ่นหนึ่งจะเคลื่อนที่ได้นะครับ โดยใช้การปรับหมุนนะครับ และสุดท้ายก็เป็นตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้นะครับ ตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้ก็ที่เห็นได้ชัดๆก็คือตัว cap หรือตัวเก็บประจุที่อยู่ในคอยล์ร้อนของแอร์ธรรมดานะครับ รุ่นธรรมดา ที่มันมีหน้าที่ในการช่วยสตาร์ทของคอมเพรสเซอร์แอร์หรือช่วยสตาร์ทของมอเตอร์พัดลม ตัวนี้คือเป็นตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้นะครับ ไว้ต่อกันในคลิปหน้านะครับ ก็จะพูดถึงในส่วนของการอ่านค่าตัว capacitor นะครับ การตรวจเช็คดีเสียนะครับ หรือการวัดค่าของ capacitor นะครับ รวมถึงตัวเหนี่ยวนำหรือ inductor นะครับ ว่าทำงานกันยังไงในวงจร line meter นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นั้นก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ